คลิปนี้ เสนอ น้อง ขันเงินกับ อีนาง ถุงเงิน แม่กับลูก ตอนเช้า ตอนนี้เขาก็ไม่มีเวียกมีงานนะครับ เขาก็หยอกกันอย่างนี้แหละ แม่ลูกเขา ช่วงเช้าก็จะปล่อยเขาออกมา สูดเอาบริกาศ โอ้ยอากาศที่บริสุทธิ์ ถุงเงิน ถุงเงิน มันยังให้นมลูกอยู่ อยากให้แม่มันวิ่งนำแต่ว่าแม่มันไม่แล่นนำนะ นี่แหละแมวน้อย ไปนำลุงไปไป มันมาแล้ว มันกำลังสิจอบหยอกแม่มัน แมวน้อย แมวแม่นะครับแมวแม่ ครับพี่น้องตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าครับ เห็นโทรศัพท์แม่บ้านเพิ่นวางไว้อยู่อาจารย์คมก็เลย จับมาถ่าย แมวน้อยเพิ่นนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง แมวน้อยแมวน้อย เหลือตัวเดียวนี่ล่ะ แต่ว่าตามันแปลกกว่าหมู่ครับพี่น้อง ตาบ่สีคือแมวทั่วไปเด้ จอบมาอีกแล้ว แม่เมื่อมันติดนั่นแหละว่าจำมาพี่
มันจะไปเองแม่มันจะใส่มันจะไปหัน
แม่มันอยู่หกโพดอยู่หมองหกโพดเอาแม่นมาพี่
หนักหนักที่บด
อ่ะ แม่งูขันน้ำไป พอแล้ว
พอจะถ่ายมันเปลี่ยนเสา
เออไทยเออไทยเออไทยมา เอามันมาขึ้นเสาอ้วงมา เสียงภาษาไทยกระเทือน น้ำมันขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นดอก มันบ่ขึ้นห่วงแม่มัน
ตั้งกล่องไว้แน่แม่
มันเสียมันสิขึ้นได้ว่ามันเป็นธรรมชาติปล่อยมันรวด
เอาตั้งกล้องไว้นะ
ปล่อยมันรวด แม่นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นดอกไป มันได้ขึ้นดอกจะไปจับมันมันลงมาคือเก่า อันนั้นซะนี่
เดี๋ยวมันจะไปนำแม่มัน
เอาเงี้ยเอาเงี้ย เอาเงี้ยไม่มันกินอย่างน้อยเงี้ย
กินแล้ว
ไม่จังน้อยก็ได้มันมาอยู่นี่ จับมันมาจับมัน
มามาส่งมาส่งมา มาแม่
มาพี่ วางไว้ วางไว้ด้วยพอ พอ พอแบบที่นี่พอ โอ้ จากนั้นเขาก็มา กินเหนี่ยนะครับ อีนาง ถุงทองไปทางไหนวุ ครับพี่น้องเอาไว้สำนี้แหละครับ สิวางโทรศัพท์มันไว้แล้วล่ะ พอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อจากช่องทำด้วยใจรักของแม่บ้านอคมนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ